พาเจ้าตัวน้อยมาออกงาน ต้องบอกว่าฝึกให้ทำงานตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะสวยงามค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวยค่ะ
กับสวัสดีทุกคนชาวRAKHANGด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมเบลจากRAKHANG Channel นะครับเดี๋ยววันนี้จะให้มาดูนะครับคุณแม่แล้วก็คุณลูกเขาทำงานคู่กันออกงานคู่กันจะไปดูว่าคุณลูกในท้องของคุณแม่เขาจะงองแงไหมเขาจะแบบมีอาการแพ้เวียนหัวอะไรไหมเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเป็นงานแรกที่ออกนอกสถานที่มาเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะถ่ายงานกันอยู่บ้านคุณแม่เขามีแบบมาถ่ายแบบอะไรที่คลินิกนะครับผมนิติการคลินิกนะพาไปแอบดูคุณแม่เขานั่งแต่งหน้าอยู่วันนี้ดูว่าคุณลูกในท้องจะงองแงหรือเปล่าแต่เห็นว่าคุณแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ยแอบดูคุณแม่ก่อนเดี๋ยวเห็นเวลาว่างใจให้เขารีบกิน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 เดี๋ยวคุณลูกงองแงไป แม่กินข้าวหรือยัง
ยังเลย
ไม่หิวเหรอ
ยังแต่ลูกหิวแล้วเนี่ย
โจ๊กไปไหนแล้ววะเที่ยวมา
โจ๊กอยู่ตรงนั้น
กินปะ เขาป้อนเอาไหม
โอ้โห
เมื่อกี้แต่งหน้าเมื่อกี้ยัง
ยังเดี๋ยวเสร็จแล้ว
จริงๆทำงานก็ต้องกินข้าวรองท้องก่อนหรือเปล่า พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้เลย
ติดขนอยู่
ติดขนตาพูดให้
อ๋อขนตาไม่ได้ว่าขน เดี๋ยวมีเวลาปุ๊บสัดข้าวกันเลยนะ
ได้นี่ไงเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวฟ้าแต่งต่อทุกคน
ลูกหิ้ว
ตอนนี้ยังไหวอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นไงสวยปะ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ขอเติมพลังก่อนนะคะยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะไม่ได้ถ่ายชุดนี้นะคะเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าวันนี้จะถ่ายกี่ชุด แล้วก็จะสวยแค่ไหนพี่เรากำลังจัดฉาก คือที่นี่ครบมากเลยทั้ง ทำสวย เสร็จแล้วมีช่างแต่งหน้าทำผม แล้วก็มีสตูถ่ายรูปแบบว่าพร้อมมากๆเลยนะคะทุกคน
อืม
ยังไหวยังไหว ไม่งอแงแต่ว่าดิ้นดุกดิกนิดนึงเหมือนหิวข้าวเพราะว่าแม่ไม่ได้กินข้าว
กินด้วยเหรอ
นิดนึงเหมือนแบบ เตือนแล้วนะว่าหิวข้าวอ่ะกินข้าวได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยไปรอดูตอนเปลี่ยนชุดอีกทีค่ะทุกคนว่าจะแบบ ปังแค่ไหน
สองสาม
สวยค่ะ ใช่ค่ะสวยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวยมากค่ะไปค่ะ
หนึ่ง ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวพี่จะสอนท่าโพสเราอ่ะพี่เขาเปลี่ยนเมมอยู่
จริงเหรอ
มา
พี่มีท่าโพสด้วยเหรอ
ใช่ดิเดี๋ยวถ้าเอากล้องนี้ถ่ายอันไหนลองโพสเป็นท่าเมื่อกี้เขาเอางูไปแล้ว เอาเป็นท่าลิงดีกว่าลิงเราตังอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยลองดิเดี๋ยวลองดูมันจะฉีกแนว
ไม่ได้ เอาพี่ทำให้กล้องดูก่อน
เพราะแบบโพสมืออาชีพเขาจะเป็นท่างูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ท่างูคือท่าอะไรท่านี้
แต่ในเมื่อกี้พี่เขาเรียกว่าท่างูนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ก็แบบเหมือนงูตั้งฉากแผ่แม่เบี้ยอย่างนี้
อ๋อ อย่างนี้
ทีนี้มันธรรมดาไปในวงการการถ่ายรูปเนี่ยเรื่องแบบการโพสท่าแบบเนี้ยคือธรรมดาไปแล้วเราต้องฉีกออกมา เราต้องทำเป็นท่าลิง
อ่ะพี่หันในกล้องดูค่ะ
ทำอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ลิ้นลิ้นต้องดันเหงือกขึ้น
ไม่เอา เดี๋ยว ไม่เอาพอแล้ว
จริง โอเคไม่เอาแล้ว
ถ่ายเลย
ท่างูใช่ไหมคะ
ท่างูเมื่อกี้พี่เล่นท่างูใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่งูก็งู
งี้เหรองูงี้เหรอแผ่แม่เบี้ยงี้เหรอ
ใช่พี่เขาเรียกท่างู
หนึ่งสองสาม
เลื้อยไปเลยค่ะรูปไล้
เลื้อยยังไงนะพี่
สวยค่ะสวยสวย
หนึ่งสองสามค้างไว้นะครับ
ใช่ค่ะสวยงามค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวยค่ะ
หนึ่งสองสาม
แต่คุณไม่เอาแขนลงค่ะ สวยค่ะ
หนึ่งสอง สาม
สวยมากค่ะ
ค้างครับค้าง
ช่ำค่ะ
สงสารพี่เขามากเลยอ่ะเขาหนัก แขน
อะไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยมาก ได้ไหมสวยมาก วิปวดขอกล่องเอ้ยกล่องเรามีกล่องในตู้เย็น
อุ้ยสวยนะ
มีไหมไม่งั้นเดี๋ยวลงไปเอาให้
มีทำอะไรนะ
ใครเรียกอ่ะ อันนี้สงสัยจริงค่ะไม่ต้องสงสัย
น่าจะสงสัย
เรียกเอียงวะ ไหนนะพี่
ก็คือเอารูปนี้ใช้ทำรูปโปรเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
เนี่ย พี่ต้องช่วยแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่ต้องช่วยผมแล้ว
เด็กผู้ชายเขาทำยังไงกันเวลาถ่ายรูปอ่ะแต่อ๋อ
ข้อมือข้อมือข้อมือ
เหมือนพับเสื้อ feel พับเสื้อ
ติดกระดุมติดกระดุม
ติดกระดุม
อ่า
ติดกระดุมแต่ไม่ต้องติดจริงจังก็ได้นะคะเหมือนแบบ
แบบจับจับนิดนึง
โอเคโชว์จมูกค่ะ
หนึ่งสองสาม เอาแล้วหนึ่งสองสาม
ตาเหลือบมามองกล้องค่ะ
เอามองกล้องหน่อย
ได้เมื่อกี้ได้
5 4 3 2
เหนื่อยกว่าคนถ่ายก็คือคนเป็นคนสอนถ่ายนะครับพี่สองคนนี้
เข้าไปเลยค่ะ
energy เขาแรงมาก
หอมแก้มกันจุ๊บ
จะสอนแบบ เมื่อกี้ผมก็ลองไปหลายท่าแล้วไม่ได้สักท่าเลยตอนบอกก็ดีมาแล้วมาแล้วแต่พอทำจริงๆแล้วไม่ได้
ถอดไปเลยค่ะถอดไปเลยค่ะ
แต่ว่าเขามืออาชีพดี เขาแบบสอนคงสอนโค้ชนู่นนี่นั่นแบบเราไม่ค่อยได้ถ่ายรูปบ่อยแต่ถ้าให้นั่งพูดหน้ากล้องเนี้ยโอเคได้อยู่แต่อันนี้ก็ต้องให้เฉพาะทางเขา
เจนค่ะ
โอ้โหดูดูดูเป็นไง มืออาชีพยังต้องแบบ อึ้งทึ่ง แน่นอนไปดูกัน ทดสอบไปใช่ไหม
นี่เราแบบว่าคนนึงหันหลังไหม
ได้ไหม ไหนกล่องใช่ไหมกล่อง
ใช่ สวยค่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะคุณแม่ขอแบบว่า ใช่สวยเลยเป๊ะเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าแรงยังเหลือเยอะนะ ถือว่าต้องบอกว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกเลยที่พาเจ้าตัวน้อยมาออกงานต้องบอกว่าฝึกให้ทำงานตั้งแต่เด็กนี่จะได้มารับรู้ไงว่าเอ้ย
ใช่ ฝึกให้ทำงานตั้งแต่ยัง
ใจตั้งแต่ยังไม่ออกอ่ะคือรับรู้ด้วยว่าแบบเฮ้ยแม่มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่งอแงนะไม่งอแงคือเหมือนว่าไม่ทำให้เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ออกมา ไม่ต้องดื้อนะ ดูแล้วจะลูกน่าจะเลี้ยงง่ายเพราะว่า
ใช่ไหม
ตั้งแต่แรกก็คือว่ารู้ว่าพ่อแม่ทำงานตลอดเวลาไม่มีอาการแพ้ท้องไม่กวนไม่อะไรนะครับ
ใช่ไม่กวน ใช่ก็คือยังชิวๆอยู่ถ่ายอีก10 ชุดก็ได้คุณแม่ท้อง
อ่า ไอ้ก็ ขอให้บำรุงลูกก็พอละ ลูกให้แข็งแรง
ใช่ค่ะทุกคนเอ้ยฝากไว้ไหมที่คลินิกเนี้ย
อือฮึ
ที่แพรกับพี่เบลนะคะพี่เบลทำจมูกแล้วก็แพรฉีดปากแล้วก็ทำสวยอื่นๆนะคะเดี๋ยวติดตามหลังคลอดอีกทีแล้วกันว่าแพรจะมาแบบอัพความสวยอะไรอีกนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะทำแบบความสวยความงามนะคะไม่ว่าจะเป็นโบท็อกฟิลเลอร์ทำจมูกทำนมทำคางทำตาครบวงจร
ได้ ครับ ได้ เอางี้ดีกว่าว่า ครบวงจรดูแลตั้งแต่เท้าจรดหัว
ได้หมดดูดไขมันก็มี
นี่ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้า
เออถูกแล้ว
โดนหัว
สาขาที่แพรอยู่ตรงนี้ก็คือสาขาที่สระบุรีนะคะแต่ว่าเขาจะมีที่รังสิตด้วยแล้วก็มีที่โคราชอีกหนึ่งที่ติดตามความสวยคือใครอยู่แถวไหนใกล้แถวไหนก็คือไปแถวนั้นได้
ครับผม อ่า ถูกบอกว่าเดี๋ยวแก๊งเข้ามาอัพความสวยกันที่นี่หมดอ่ะทุกคน
ใช่แล้ว
อ้าวขนาดผมยังดูหล่อขึ้นอ่ะเอาละเป็นไงชมตัวเองไม่มีใครชม
หรือใครจะว่าไม่หล่ออ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวให้ลูกผมเกิดมานะจองที่นี่ไปเลยจริงๆไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆได้พ่อมันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ทำอะไรบ้าง ไม่คุยเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปรอติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะว่าจะพาเจ้าตัวน้อยเนี่ยไปทำงานที่ไหนอีกหรือว่ามีคลิปอะไรสนุกสนุกอีกนะคะทุกคนโอเคไหม อ่ะไปเลยเหรออ้าวไปแล้ว
ไปเลย เจอกันนะแล้วก็สวัสดีเลย
โอเคค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย